สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับการพับถุงพลาสติก พับถุงพลาสติกยังไงให้เรามีพื้นที่เก็บ เหมือนแบบปกติถ้าเราได้ถุงพลาสติกมาเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะยัดยัดยัดใส่เราก็จะทำให้แบบ พื้นที่ตรงนั้นมันก็สามารถแบบไปเก็บของเก็บอะไรอย่างอื่นที่มันทำให้แบบประหยัดพื้นที่มากขึ้นแต่ก็ไม่ ก็ยัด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 จนมันโอ้โห กองเท่าเพดานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การพับถุงอันเนี้ย ต่ายก็ใช้ที่มาตั้งแต่สมัยเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาก็จะมี รายการอะไรไม่รู้ว่ามาออกทีวี แล้วเขาก็สอนวิธีพับถุง แล้วก็ได้เลยได้ skill จากตรงนั้นมานานมากๆแล้ว แล้วเวลาแบบที่บ้านเขาไปซื้อของตามพวกโลตัสบิ๊กซี อะไรพวกเนี้ย เขาก็จะแจกถุงมาใช่ไหมแล้วถุงมันก็จะกองพะเนินเยอะเลยแบบ
โอ้ยเต็มตู้เลย
พอเราเอามาพับปุ๊บนะ คือแบบ ใส่ถุงได้อะ อย่างสมมุติอันเนี้ยมันเป็นถุงใหญ่ๆหน่อย เราสามารถพับแล้วเก็บได้เป็นร้อยๆถุงเลย ซึ่งมันประหยัดพื้นที่มากมากกว่าที่เรามานั่งยัดอะไรก็ไม่รู้อะลงไปอะ สามารถแบบ มีพื้นที่เหลือๆที่เราจะเก็บของอย่างอื่นเข้าไปในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นที่เรายัดถุงไปได้ด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวในคลิปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกมีหูหิ้วหรือเป็นถุงช้อปปิ้งที่ไม่มีหูหิ้วถ้าเรารู้เทคนิคในการพับนะ มันก็สามารถพับ ถุงพลาสติกได้ทุกประเภทเลย รอบแรกนี่ถือว่าเป็นการดูผ่านๆไปก่อนละกัน เพราะว่าต่ายจะใช้แบบว่า แยกออกมาเป็นสองถุงนะ เพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราออกไปไหนส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นถุงผ้าแล้วไง แต่ก็ยังมีที่แบบว่าเราไปร้านค้าบางที่ตามตลาดสดอย่างเงี้ยเขาก็ยังให้ถุงพลาสติกอยู่ เนี่ยมันก็จะดูแบบประหยัดพื้นที่นะ อันดับแรกเลยก็กางถุงออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็พับไปอีกทบหนึ่ง แล้วตรงปลายถุงเนี่ยก็เริ่มพับเป็นสามเหลี่ยมขึ้น พับสามเหลี่ยม ทบพับทบขึ้นไปเรื่อยๆนะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะท่านผู้ชม พอมาถึงปลายแล้วเราก็ พับตรงนั้นลงมาแล้วก็ยัดใส่รู มันจะมีแง่งรูพอดีอ่ะ แล้วก็ยัด ตรงหูหิ้วเข้าไปในรูตรงนั้น แล้วมันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม อย่างไปซื้อของที่อีเวนบอยเนี่ยเขาก็จะให้ถุงพลาสติกมาเป็นแนวอย่างนี้เนาะ มันจะไม่ได้มีหูหิ้วสองข้างนะ ต่ายก็จะพับแยกอันไหนที่มีหูหิ้วก็จะอีกถุงนึง อันไหนที่ไม่มีหูหิ้วสำหรับถุงช้อปปิ้งโดยเฉพาะก็จะอีกถุงนึงอะไรอย่างเงี้ย พับๆเก็บไว้อะ เพราะว่าถุงพลาสติกทุกใบอะเราสามารถเอาไปใส่ของอะไรได้หมดอะ แต่มันก็ยังดีกว่าเราไปยัดยัดยัด ม้วนม้วน มันก็ไม่ค่อย save พื้นที่เท่าไหร่นะ ในครั้งนี้ที่ต่ายเอามาพับใหม่เพราะว่ามัน มันล้นถุงแล้วไง มันเริ่มแบบยัดไม่เข้าแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเอามาพับ เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ซื้อของอะไรเยอะแยะหรอกทั้งปีเนี่ยมันถุงมายัดมาแค่นี้นี่ก็ถือว่า น้อยกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลย ช่วงนี้อะไรไม่จำเป็นก็จะไม่ซื้อนะ ซื้อที่มันจำเป็นที่เราใช้ทุกวันที่เราต้องกินต้องใช้จริงๆอันเนี้ยถึงจะซื้อ ถ้าอยากเป็นหูหิ้วสองข้างอย่างเงี้ย เราก็เอามาจับ จากที่มันเละๆนะเอามาจับจีบให้มันแบบว่าให้มันได้เหมือนในนี้เลยเหมือนที่ต่ายทำเนี่ย แล้วก็มาพับครึ่ง รีดให้เรียบนะ เหมือนเราพับกระดาษอะ แล้วก็พับอีกทบหนึ่ง แล้วก็จับแล้วก็รีดให้มันเรียบแล้วก็เพิ่มเริ่มพับจากสามเหลี่ยม พับขึ้นแล้วก็สามเหลี่ยมทบขึ้น ทบขึ้นไปขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆนะ จนมันปลายถุงแล้วอะ ถ้าเราขี้เราจับดีๆมันจะพับง่ายไง เนี่ยแล้วก็ เอออันนี้ให้มันยัดรูไม่เข้าเราก็มาพับตรงนี้ก่อน แล้วก็ยัดใส่รูเข้าไปแล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะ เป็นสองรอบอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าพอดีพอดีล็อกนะ ในการพับถุงอันนี้มันก็เหมือนแบบเป็นความคิดสร้างสรรค์เลยนะว่าเฮ้ย พอถึงปลายถุงแล้วเราจะเปิดถุงปากอ้ามายังไงยัดปลายถุงเข้าไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วท่านผู้ชมลองเทียบระหว่างพับกับไม่พับดิเวลาเราพับโอ้โหประหยัดพื้นที่ไปเยอะดูไม่รกตา แบบว่า เอาพื้นที่ตรงนั้นอย่างเช่นแบบเรามีตู้ใส่ของนี้ใช่ไหมพอเปิดตู้มาโหยมีแต่ถุงพลาสติกม้วนๆยัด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 เข้าไปอ่ะ มันก็ดูแบบไม่ค่อยสะอาดตาดูรกตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเราเอามาพับอย่างเงี้ย โอ้ยังมีพื้นที่สามารถไปเก็บของอย่างอื่นเก็บหนังสือเก็บกล่องเก็บอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยมันก็จะช่วยให้เราแบบประหยัดพื้นที่ มากยิ่งขึ้นด้วย ถุงยับยับแค่ไหนถ้าเรากรีดดีๆเรา เราแบบจัดถุงดีๆก่อนที่เราจะพับอ่ะมันพับได้ทุกถุงเลย ไม่ว่าจะถุง ช้อปปิ้งถุงหูหิ้วสองอันสารพัดถุงอะไรก็ได้ที่มันเป็นถุงพลาสติกอ่ะเราสามารถพับได้หมดเทคนิคการพับมันก็เหมือนกันอย่างเงี้ย ก็เริ่มจาก อย่างอันนี้มันก็จะยากหน่อยไง ถุงใบนี้บเดียวเวลาเราแบบโอ้โหม้วนกลมๆแล้วมันดูแบบ กินพื้นที่บริเวณในถุงเยอะเลยเห็นไหม อันนี้ก็แยกแบบเอออันนี้สำหรับถุงหูหิ้วส่วนถุงแดงก็สำหรับแบบพวกถุงช้อปปิ้ง แล้วเราก็มาคี่ มากลางมามาจับจีบนะ ดึงดึงดึงอย่างเงี้ย หลักการมันก็เหมือนกันหมดอะพับครึ่งแล้วก็พับอีกทีนึงถ้าเราเราอยากจะให้ ถุงเรามันโอ้โหอยากพับเล็กมากๆเลยแล้วก็พับไปอีกทบหนึ่งนะ อันนี้ต่ายพับครึ่งแล้วใช่ไหมแล้วพับครึ่งทบสองอันนี้ก็จริงๆก็สามารถพับได้แล้วนะอยากแต่อยากให้มันเล็กกว่านี้อีกก็พับไปอีกทบหนึ่ง ก็แบบ เอามือจับกรีดให้มันเรียบๆนะแล้วก็เริ่มจากสามเหลี่ยมมุมข้างล่างขึ้นแล้วก็พับพับขึ้นไป เวลาพับเราก็ค่อยๆจับอะไม่ต้องรีบพับอะไรมากจับจีบให้มันดูเรียบดูแบน เนี่ยเราก็พับเข้าหักมุมนะถ้ามันไม่ได้ก็ พับสองท่อนอย่างนี้ก็ได้เหมือนที่ต่ายทำนะ ยัดเข้าไปก่อนเงี้ย พับหนึ่งท่อนแล้วก็หมุนอีกท่อนนึง ก็พลิกตรงปลายยัดเข้าไปนะยังไงมันก็ยัดได้ เนี่ยมันก็เก๋ๆได้เป็นสามเหลี่ยมแบบตรงเฉียงมั่ง มันก็ดีกว่าที่เราแบบม้วนๆยัดๆแล้วไม่ได้พับนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ ต่ายกับ ที่บ้านเนี่ยเขาใช้กันตลอดไม่ใช่ที่บ้านนี้นะที่บ้านที่สมัยต่ายตอนอยู่กับพ่ออยู่กับแม่เลี้ยงสมัยเด็กๆอย่างเงี้ย เขาก็จะสอนพับก็ช่วยๆกันพับกันทั้งบ้านแหละตอนนั้นอะนะ ที่บ้านเขาจะสอนให้แบบว่าเออทำความสะอาดทำงานบ้านได้ ไม่แบบเป็นคนสกปรกซกมกรีดผ้าเป็นทำงานบ้านเป็นทุกอย่าง อย่างอะไรที่ดูในบ้านมันรกๆก็เอามาพับเอามาเช็ดเอามาจัดให้มันดูเป็นระเบียบนะ ถ้าลองเปรียบเทียบแบบอยู่บ้านแบบขยะรกๆกับอยู่บ้านดูสะอาดตาเราก็ต้องเลือกที่อยู่บ้านที่เรามองไปไหนเราก็ดูสะอาดตาใช่ไหมท่านผู้ชม หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่แบบว่าบางคนอาจจะรู้แล้วก็อาจจะเปิดผ่านๆข้ามไปสำหรับเทคนิคอันนี้บางคนอาจจะไม่เคยพับเลยไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยพับถุงมันประหยัดพื้นที่ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอก็ลองทำตามในคลิปนี้ที่ต่ายสอนดูแล้วกันนะหวังว่าในคลิปนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ไม่มาก ก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมที่มาดูในคลิปนี้ ถุงไม่ว่าจะยับจะเละอะไรยังไง ถ้าเราจับเป็นจัดเป็น จับจีบเป็นมันไม่ยากเลยมันพับได้หมดทุกประเภทนะถุงอะ เอาไว้มาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะทำคอนเทนต์แนวไหน เดี๋ยวไว้รับชมกันในคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ะบุ๋ย เนี่ยจากแบบถุงซ้ายสุดเนี่ย โอ้โห ยัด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 จนมันล้นมันเกินแล้ว พอมาตอนนี้นี่แบบโอ้โห ประหยัดพื้นที่ไปเยอะนะ คือถุงมันใบใหญ่อะนะ เราก็ไม่มีที่จะให้ยัดแล้วอะ มันก็ต้องเอามาพับแล้วอะไรเงี้ย อย่างบางทีกล่องพัสดุที่ต่ายได้มา ต่ายก็เก็บไว้นะ เผื่อแบบว่าเราเอาไปใช้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วแหละ บางทีซื้อของไปให้แม่เราไม่สะดวกเดินทางไปหาเขา เพราะมันอยู่ไกลกันอะเนาะ ก็จะส่งพัสดุไป นึกสภาพแบบถ้าต่ายขับรถไปแถวบ้านแม่ แถวบ้านแม่อยู่ฝั่งธน รามสองไปแถวพระรามสอง ค่าทางด่วนไหนจะขับรถไปอีก โอ้โห โดนไปกี่ร้อย ส่งพัสดุนะ จ่ายห้าสิบหกสิบบาท เผลอๆถูกกว่าเราเดินทางไปเองอีกก็ถึงหน้าบ้านเหมือนกัน ช่วงนี้อะไรได้ก็มันต้องประหยัดสุดๆอะนะ ไม่ต้องเพื่อใครอะ เพื่อตัวเราเอง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง บทเรียนของโควิดมันก็สอนอะไรเราหลายๆอย่างนะ ให้เราปรับตัว อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ ไม่ต้องซื้อ รู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้น รู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักคิด ก่อนที่จะซื้อ ก่อนที่จะใช้เงินแต่ละบาทออกไปนี่มันมีประโยชน์ต่อเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ